ชาวเน็ตแชร์เต็มๆคลิปอิงฟ้าเที่ยวผับพร้อมเผยเบื้องหลังคอมเมนต์เพียบ เรื่องเก่ายังไม่ทราบประเด็นดราม่าเรื่องใหม่ก็ตามมาทันทีเลยจ้าสำหรับนางงามสาวสุดฮอตอิงฟ้าวราหะโดยล่าสุดผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเปิดคลิปเจ้าตัวกำลังลั้นลาอยู่ในปาร์ตี้สถานบันเทิงแห่งหนึ่งซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่นานมากแล้วหลังจากเธอได้รับตำแหน่ง 3-4 เดือนไม่ใช่คลิปปัจจุบันตามที่มีข่าวออกมาซึ่งมีคอมเมนต์ชาวเน็ตทั้งดราม่าถึงความไม่เหมาะสมและบางส่วนก็ชื่นชมท่าเต้นน่ารักน่ารักของอิงฟ้าอย่างไรก็ตามสำหรับดราม่าที่กำลังกระฉ่อนอยู่ตอนนี้มีรายงานข่าวอัปเดตมาว่าอิงฟ้าและบอสณวัฒน์เตรียมนัดเคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วในวันที่ 22 กันยายนนี้ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปชาวเน็ตอย่างเราก็คงจะต้องรอละจ้า